ครับผม
ไป เออเออเชื่อเอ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 อ
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
อ่ะไป อันนี้ท่าอะไร
เซิร์งฮะเซิร์งไหมฮะเซิร์งไหมฮะ อันนี้ไล่ใครไปไหนครับเนี่ย
เออหันมาไล่พี่ทำไมเอาหมุนหมุนหม
โรบินสันไลฟ์สไตล์ครับ
ุน เฮ้ย
โอ้โหหยุดมาที่มองผมมาเลยนะฮะ
เฮ้ย เอ๊
เอ้ย
อย่ากระพริบตานะ อย่ากระพริบตา
จ้าเอ๋ ตุ๊กแก่
ไม่ใช่แล้ว
ขำ
อ้าว ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายอ่ะ
หยอกนะครับหยอก
รับของรางวัลไปเลยค่ะ ข้างล่างนี่อิจฉาล้วนๆเลยนะที่ไม่ปรบมือ เสียงหวานเลย เออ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  เชื่อเฮ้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 เออไป
สุดยอด โรบินสันไลฟ์สไตล์ครับ
โอ้ย
วันนี้เราจะมาดูข้อเข่าของเด็กสมัยใหม่กันนะครับว่าวันนี้เขาจะ
ทำไมโอมร้ายกาจอย่างนี้ทำไมเอาท่ายากขนาดนี้
หยอก โอ้โห ผมไม่ตั้งใจผมคิดตอนเมื่อกี้
แล้วน้องเด้งขึ้นมาไม่ทันด้วย
เราจะชวนคุยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อยาก สัมภาษณ์เลยค่ะน้องชื่ออะไรเอ่ยอุ้ยอุ้ยแบบนิ่งมากเลยอ่ะสุดยอดข้อเข่าเลยอ่ะสุดยอดของข้อเข่าจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยน้องเอากางเกงขาดหรือเปล่าลองดูซิของเราออกไม่ขาดนะ
โอ้โห ผม ช่วยผมดูได้ไหมฮะ
เออมันคืออะไรเนี่ย
ไม่มีใครหันเลยนะฮะ
หลอกไม่สำเร็จ
น้องชื่ออะไรครับ
เอาขยับทำไม หลงก้นเขาทำไม โถเอ้ย
โอ้หยอกหยอกครับหยอกหยอก ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โอ้ย ใจร้ายอ่ะ
คือแบบว่าคือก็ยังอยู่บนเรือนะเพราะว่าก็ไปขอรหัสมาแล้วก็แบบเวลาเราว่างเราก็ไปดูย้อนหลังไงครับผมก่อนมันจะถึง31ใช่ไหมฮะ6 รอบแล้วเหรอฮะโอ้ขอบคุณครับผม <laughs> ดูทุกวันเลย ขอบคุณครับ โอ้ อะไรนะฮะ แป๊บนึงครับ เป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับโอ้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงบ้างดีครับดีครับ นินทาใช่แต่พอนินทานี้ได้ยินเลย นะ แป๊บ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  นะครูแต่ก็ อย่างที่บอกอ่ะดีใจครับดีใจที่เนี่ยอยากคุยกันมีอะไรถามได้นะครับผมตอบได้นะ อะไรนะทานข้าวทานปลากันหรือยัง อ๋ออะไรนะฮะ มากินหมูกระทะ โอ้โหวันนี้ไม่มีหมูกระทะวันนี้มีเป็นเฟสแฟร์ไปก่อน นะฮะ <laughs> โอ้โห
ไม่มาเข้าหมายถึงว่าเดี๋ยวเขาจะไปกินหมูกระทะที่งานหมูกระทะ
อ๋อจะไปกินหมูกระทะ
ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อโอ๊ย โอ้โห เตรียมท้องหรือยังครับเนี่ย โอ้ยวันนี้มีงานต่อครับผม วันนี้ก็เลยไม่ได้ไป
พรุ่ง ครับพรุ่งนี้มีฉาก
ใช่วันนี้
สำคัญก็เลยต้องมีไป warm บางอย่างนะครูฝึกไป warm บางอย่างก่อ่นล่วงหน้าครับผม
ใช
เพื่อความ
จริงๆอยาก ไปก็ฝากไปทานเผื่อด้วยนะครับผม อะไรนะฮะถ่ายรูป อะไรนะครับ ฝากเงินไปให้เขาด้วย อ๋อไม่แต่โทษทีเขาเป็นป๋าไปแล้วเดี๋ยวนี้ เราต้องเรียกป๋า ใช่ไหมใช่ไหมลุง
มาเอาทำไมโผล่มาลุงแล้วล่ะ
<laughs> อ๋อ
อ่ะเนาะเอางี้
ครับ